สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่ Sabaijung Station นะคะ ช่วง เจ็ดแปด ปีมาเนี้ยไม่มีโอกาสไปเที่ยวที่ไหนเลยค่ะ เป็นช่วงที่ดูแลพระในบ้าน ช่วงนี้พอมีเวลาบ้าง ก็เลยไปเที่ยวอุทัยธานีค่ะ เป็นเมืองที่น่าเที่ยวมากๆเลย เดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกันเลยค่ะ เราเริ่มต้นกันแต่เช้า
ตลาดยามเช้าที่อุทัยธานีนะคะ
อืมชุมชน
โอ้ ตลาดใหญ่ค่ะ
ริมแม่น้ำสแกกรัง
อ๋อ
เดี๋ยวข้ามสะพานไปวัดโบสถ์ได้
อ๋อไปใส่บาตรพระที่พายเรือมานะคะ อันนี้คือบรร ไหลบัวเหรอคะ
จ้ะ ไหลบัว
นี่มะม่วงอะไรอ่ะ
สามฤดูไง
อ๋อ ที่สามฤดู
ดอกไม้นี่กำละห้าบาท เดี๋ยวซื้อไปใส่บาตรดีกว่าค่ะ มีพระนะคะเดินมารับบาตรในตลาดแล้วก็เราสามารถใส่บาตรพระที่พายเรือมาด้วยได้ค่ะ วันนี้ได้ใส่บาตรทั้งสองที่เลยนะคะ คือพระที่เดินมาในตลาดแล้วก็ที่พายเรือมาค่ะ
หลังจากใส่บาตรเสร็จเราก็ไปเดินชมบรรยากาศของ ริมแม่น้ำสแกกังค่ะ เป็นยังไงกันบ้างไปดู
เรือนแพ
ก็บรรยากาศเรือนแพ ริมแม่น้ำสแกกังนะคะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ เพราะเราอยู่ไกล
เพราะมันย้อนแสง เดี๋ยวถ้าขากลับถ่ายแล้ว
อ่ะอันนี้ค่ะ นี่นี่นี่ ฝั่งนี้ก็มี นี่
ชีวิต เรือนแพประมงริมแม่น้ำสแกกัง
มาดูอีกมุมนึงนะคะ
นี่เนี่ยมันเนี่ยผาเนี่ย
นี่น้ำท่วมหรือน้ำขึ้นก็จะต้องลอยขึ้นมาสิ
ลอยขึ้นลอยขึ้นตามน้ำเลยลงก็ลงตามน้ำ
อ๋อ ขึ้นลงตามน้ำ
อ่า อ่า เนี่ย เวลาน้ำท่วมก็จะท่วมหมดเลยนะคะ ตลาดสดเนี่ย
ตลาดสดที่เราเดินเมื่อกี้นะ
หมดเลย อืมใช่ จะแบบจะต้องย้ายตลาดสด
เดี๋ยวนะคะตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้น้ำอยู่ตรงนู้นนะ นู่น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 แต่เวลาท่วมท่วมถึงตรงนี้เลย
อ่าเออใช่ใช่ต่ำน่ะ ท่วมถึงตลาดสดเลย ท่วมตลาดสดอยู่ไม่ได้
นี่ท่วมตรงที่เรายืนเลย โอ้โหน้ำมาแรงไง
อืม
น้ำเยอะนะถ้าท่วมอ่ะ
ใช่ ต้องย้ายตลาดสดไปอยู่ทางหน้าเมืองนู้นเลยค่ะ
โอ้
สายแล้วค่ะ เดี๋ยวบ่ายๆเราไปขึ้นเขาสแกกังกันดีกว่า
นี่อะไรคะ เนี่ย เนี่ย เนี่ย
อ๋อ นี่ทิวทัศน์ตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
แล้ว ด้านนู้นนะคะ ที่มันเป็นสีเขียวๆ
นั่นเป็นชานเมืองของอำเภอเมือง
แล้วทางไหนห้วยขาแข้งนะ
นู้นเลยมองไม่เห็นเลยค่ะ อยู่เขาลิบนู้นเลยเขาบัง
เขาลิบเลยเหรอคะ โอ
เออแล้วนั่นแม่น้ำสแกกรังค่ะ
้ เดี๋ยวนะคะ ขอดูแม่น้ำสแกกัง
ค่ะ
มองไม่เห็นค่ะ มองเห็นแต่ตึกเนี่ย ตึกม่วงๆอยู่เนี่ยเนี่ย ตึกอะไรคะ
<laughs> ตึกสมเด็จพระเทพค่ะ
โรงพยาบาลอุทัยธานี
โรงพยาบาลอุทัยธานี พรุ่งนี้จะมีพิธีเปิดวันที่เก้าสิงหา
อ๋อ อ๋อ อุทัยธานี โอ้ย เป็นเมืองน่าเที่ยวนะ
เมืองพระชนกจักรี
อ๋อ มีพื้นที่สีเขียวเยอะอยู่นะเนี่ย มองจากข้างบน
เนี่ยบอกเรายืนอยู่บนวัดสังกัดเนาะ
วัดอะไรนะ
วัดสังกัดรัตนคีรี
บนยอดเขาสแกกังใช่ไหมคะ
อ่า อืม ที่มี อ่า พิธีไอ้นั่นน่ะงาน
เวลา
วันออกพรรษาตักบาตรเทโวอ่ะ
ตัก ตักบาตรเทโวโอ้
อืม
เคย เคยมา เคยมาตักบาตรเทโวอยู่
อ่า
คราวนี้นะคะมาดูอีกมุมหนึ่งของเมืองอุทัยค่ะ จากยอดเขาสแกกังนั่นแหละ แต่เป็นอีกด้านหนึ่ง
พื้นที่สีเขียวทั้งนั้นเลยอ่ะ
สวย ใช่ สวย
มีมีพื้นที่ป่าอะไรมั้ง
เนาะ สวย มันก็มีหมู่บ้านกลางเขาหลังเขา
อะไร
หัวเขา แล้วก็
อุทัยธานีค่ะ อุทัยธานีมองจากยอดเขาสแกกลางด้านตรงข้ามกับตัวเมืองนะคะ ยามเย็นค่ะ นี่กี่โมงละ
ห้าโมงกว่า
ห้าโมงเย็น ห้าโมงกว่า
เอ่อห้าโมงห้าสิบค่ะ
เกือบหกโมงเย็นค่ะ บรรยากาศดีมากๆ นอกจากนี้ยังมีอีกจุดหนึ่งค่ะ
เป็นเป็นเป็น
ที่ จัดงาน
ที่จัดงานวันตักบาตรเทโว วันออกพรรษา วันออกพรรษาค่ะ แล้วก็ที่คนทั้งประเทศมาเที่ยวกันนะคะ แล้วก็มีการจัดซุ้มงาช้าง เพราะเมืองอุทัยธานีมีงาช้างสวยๆเยอะค่ะ ก็จะมีจัดแล้วก็มีขบวนแห่สวย
เนี่ยเราเคยมาทำบุญตักบาตรตรงนี้มีพระเดินลงไป
ๆใช่พระมาเป็นร้อยองค์
ตอน ออกพรรษาใช่ไหมจะมีเสียงดนตรีเบาๆดังเหมือนพระค่อยๆเดินลอยลงไปอ่ะ
จ้ะ ใช
จากยอดเขาเนี่ยลงไปแล้วเราเคยไปใส่บาตรข้างล่างนู่น
่ ใช่ ใช่เรารอตักบาตรกันข้างล่าง
อ๋อตรงนี้เองก็คือจากยอดเขาสแกกังเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จากวัดอะไรนะ
วัดสังกัดรัตนคีร
อ๋อี โอเค
เชิญมาเที่ยวกันนะคะ
ใคร ใครจะมาทำบุญตักบาตรเทโวนะคะเตรียมตัวได้เลยค่ะด้านนี้เป็นรอยพระพุทธบาทจำลอง
มณฑป
มณฑปที่ครอบพระพุทธพระพุทธบาทจำลองบนยอดเขาสแกกังค่ะออกพรรษานี้นะคะใครอยากทำบุญตักบาตรเทโวแวะมาอุทัยธานีเลยค่ะ